สวัสดีครับผมอ้าวไอ้เคียเข้าข้อความไหมวะตัดออกเลย สวัสดีครับพวกผม ONGKRON$ นั่นแหละชื่อเดิมกูจะพูดอะไรเหี้ยเลยวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด EP 2กับเพื่อนที่ห่างหายไปนานเหมือนตายห่า เหมือนไปต่างโลกผมก็ได้กลับมาแล้วถูกอาทิตย์เทพธิดาอัญเชิญมา นี่ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนในกันนะครับก่อนจะเล่น ก่อนจะไปเล่นอ่ะ คนอ่ะ อย่าลืมกด รายงาน กด report กันด้วยนะครับ Let's go ก่อนที่ผมจะไปเล่นกับเพื่อนผมขอ เลือก map ก่อนนะครับพี่ๆทั้งหลายมีมันมี sheep มี pig มี villager มี cow มี
มึงดูมันเรื่องแบบดิ
cow มี chicken villager โอเค
villager
โอเคนะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับ Let's go เดี๋ยวไทยแลนด์เนี่ยมี arrow อ้าว
อ้าว อ้าว
พีสมอดไอพีสอะไรวะ
นี่ว่าเนี่ยไอ้ spectator เนี่ย
เหรอ ปึ๊บมันให้เลือก
เนี่ย
map เสร็จใช่ไหม ไอ map เสร็จนะครับ นะครับคนดู เรียบร้อยนะครับต่อมา
เฮ้ย
กลายเป็น map ของ Villager นะครับ
villager
นะครับ นะครับ เอ๊ะมาดูว่าใครจะได้เป็นนะครับโอ้ยนี่ครับเพื่อนผมนะมีจอจี้ว้ากู
เฮ้ย
เป็นอีกแล้วนะครับพี่น้องจากการที่ผมทดสอบครั้งก่อนผมได้เป็นอีกแล้วนะครับพี่น้องไม่รู้เป็นอะไรมันล็อกผมโอเคครับมันเริ่มนับเวลาครับจากการที่กูรอแม่งโคตรนานครับ เลส
Let's go
เอ้ยไอจอจี้มึงเห็นไหม ตรงนั้นไหมเพื่อนคิม
โอ้
เฮ้ยไอ้ถูกคนเลย เรียบร้อยวินขอพูด
ไอ้เหี้ย นี่ของข้าไงสัตว์
เราไปต่อเกมที่2เลยครับ Let's go แล้วเราต่อไปที่เกม2แล้วนะครับตอนนี้เพื่อนผมได้เป็นนะครับมองหน้าไว้ดีนะครับไอเฮียเบียวคุณลุ
ดู
มะนะครับไม่ใช่มิแต่มะนะครับอ้าวเพื่อนรัก
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็
เพื่อ
เฮ้ย
อ้าว
หน้ามืดตามัว
ไปไหน เมื่อกี้ขอโทษนะครับอันนี้เกม2นะเมื่อกี้ผมได้ทำการเล่นเกมกลางเล่นปีครับได้เป็นคนหาอีก โอเคครับเพื่อเราก็ต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์หัวร้อนบ้างนะก็ร้อนหลายรอบ เกินไปนะเพราะแม่งซ้ำๆที่เดิมกูจะไปรวยใครจะร้องเพลงชาติคนไทยฟังเนี่ยโอเคไปตัดตอนห่างเลยนะครับผมหัว เอาละครับพี่น้องตอนนี้ โอเคครับผมก็ทำการ อ้าว นะครับนี่ไงผมฮาคิราชันนะครับ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คลิปมันยาวแล้วนะครับทำให้มันเสีย2เกมผมก็ได้ทำการจบ